คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบัวใต้ คณะทำงานทั้งสิ้น เจ็ด คน โดยมีการบริหารจัดการดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารจัดการหนี้ มีการพิจารณาเงินกู้ ตรวจสอบกลุ่มก่อนการกู้เงินทุนหมุนเวียน มีการติดตามหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้านการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อสร้างเสริมรายได้ มีการส่งเสริมสมาชิกในเรื่องของการขอรับเงินทุนหมุนเวียน มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพให้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมให้สมาชิกเข้าอบรมพัฒนาฝึกทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้สมาชิกเข้ารับเงินอุดหนุน เช่นการทำแหนมซี่โครง การทำไก่ฝอย และการต่อยอดการทำปลาส้ม มีการส่งเสริมสมาชิกเข้าฝึกอาชีพตามโครงการรวมพลังสตรีเมืองตาก สร้างงานสร้างอาชีพสู่วิถีพอเพียง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรี องค์กรสตรี ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานราชการ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีส่วนร่วมทางการเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และที่ตกเกณฑ์ พี พี แม็ก ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการรับสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นในทุกๆปี มีการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างเคร่งครัด คณะทำงานสตรีตำบลหนองบัวใต้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานสตรีในอำเภอเมืองตาก ขับเคลื่อนด้วยใจสตรีไทยมีคุณภาพ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองบัวใต้ ขอบคุณค่ะ